อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิวเนาะ ขอบพระคุณทุกช่องทางนะคะ ที่ติดต่อติดตามกัน อย่าลืมค่ะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe ช่อง YouTube นะคะ ของร้านเกจิมหาเวทช่องนี้ด้วยนะ แล้วแตะที่กระดิ่งด้วยนะคะ เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ก็จะได้เห็นนะคะว่ามีอะไรเปิดจองใหม่ๆ หรือว่ามีวัตถุรุ่นไหน วัตถุมงคลรุ่นไหนที่เข้ามาถึงร้านเกจิมหาเวทพร้อมจัดส่งแล้วบ้างนะคะ ก็แตะที่กระดิ่งที่ระฆังไว้ด้วยนะ ด้านหน้านี้ค่ะมาแล้วอีกหนึ่งเครื่องรางของชาวไทยนะคะ เป็นเครื่องรางของขลังนะคะ ที่โอ้โหตั้งแต่สมัยโบราณกาลหลายร้อยปีมาแล้วก็ว่าได้เลยนะคะสำหรับเครื่องรางยอดนิยมเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ของหลวงพ่อเมียนนะคะ วัดเจเนียงวนาราม เป็นเบี้ยแก้จนล้างอาถรรพ์ตัดอุปสรรคค่ะ ด้านหน้านี้เลยที่เห็นนี้นะคะ ก็ถือว่ารุ่นนี้นะคะ หลวงพ่อนี่เสกได้ดีมากๆนะคะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคุณวิเศษเนาะในด้านของแก้ปัญหาแก้อุปสรรคต่างๆนะคะ ให้ร้ายกลับกลายเป็นดี แก้คุณไสยลมเพลมพัดค่ะล้างอาถรรพ์ต่างๆได้เลยนะคะ หรือว่าบรรเทาความรุนแรงลงได้เนาะตามที่โบราณคณาจารย์นะคะ ผู้จัดสร้างได้ประจุมนตราพุทธคมเอาไว้ ก็อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่ ไม่ไปสองรองใครแน่นอน เพราะว่าปาก็เป็นลูกศิษย์นะคะ ของหลวงพ่อท่านนะคะ หลวงพ่อเมียน เร็วๆนี้ก็จะไปกราบด้วย แล้วก็จะมีวัตถุมงคลนะคะ ที่จัดสร้างในนามของร้านเกจิมหาเวทรับรองว่าดีขลังดีมากๆแน่นอนนะคะ พี่ๆเตรียมตัวรอกันได้เลยนะคะ รอบูชากันได้เลยนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ หลวงพ่อเมียนค่ะ ได้บรรจุปลอดนะคะ พร้อมด้วยตะกรุดตัดอุปสรรคลงไป เดี๋ยวเราจะมาให้ชมนะ เดี๋ยวให้ชมว่าเบี้ยเป็นยังไงนะคะนี่ด้านหลังเป็นยังไง ด้านใต้ท้องเบี้ยเป็นยังไง เบี้ยแก้จนนะคะ ล้างอาถรรพ์ตัดอุปสรรค หลวงพ่อท่านก็ ใส่นะคะ ก็คือบรรจุนะคะ ตะกรุดนะคะ ตัดอุปสรรคลงไปในตัวเบี้ยนะคะ แล้วก็อุดมวลสารค่ะ ด้านเสน่ห์ ด้านเมตตา เรียกเงินนะคะ แก้สิ่งไม่ดีต่างๆ ลงไปด้วยในตัวเบี้ยนะคะ ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ตามสูตรวิชามนต์เขมรโบราณขั้นสูงเลย และก็เสกด้วยอาคม ที่เกี่ยวกับด้านเบี้ยแก้นะคะ เป็นการเฉพาะเพราะว่าช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาเนาะในยามเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ ก็ขอให้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่อยากให้มีติดนะคะพกเอาไว้ติดตัวเอาไว้นะคะติดกระเป๋าติดรถใช้ค้าขายได้ค่ะทำมาหากินให้ดีขึ้นแก้ปัญหาตัดอุปสรรคได้นะคะให้หมดไปเลยแล้วที่สำคัญก็เสริมนะคะช่วยหนุนดวงเราได้ด้วยแก้ปีชงได้ด้วยล้างอาถรรพ์สิ่งไม่ดีก็ได้เช่นกันนะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่หลวงพ่อท่านเสกเอาไว้ให้ดีมากๆตัวเบี้ยนะคะนี่เลยตามด้านหน้านี้นะคะเป็นตัวเถาะตรงกลางเนาะเป็นยันเถาะนะคะจะเถาะจะเถาะเนาะ <laughs> ยันเถาะนะคะแล้วก็ล้อมด้วยนะโมพุทธายะนะคะนี่ด้านหน้านี้นะคะนะโมพุทธายะยะทาพุท ยะทาพุทโมนะนะคะก็เป็นยันใหญ่เนาะเป็นยันของพระเจ้าเป็นยันคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะคะก็ถือว่าเป็นพุทธคุณครอบจักรวาลเลย เดี๋ยวมาซูมให้ดู นี่ ยันเทาะเป็นยันใหญ่นะคะก็เป็นยันที่สร้างโดยพระฤาษีเนาะ พระฤาษี108นะคะท่านก็ประชุมกัน แล้วก็สถาปนายันนี้ขึ้นมานะคะเป็นอักษรปรวะนะคะ ผูกเป็นยันนี้ขึ้นมา ยันเทาะนะคะ ล้อมด้วยยันพระเจ้าห้าพระองค์นะคะนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ ยันเถาะนะคะ น้องปาก็เรียกติดเรียกเถาะความจริงเรียกได้หมดค่ะจะเรียกเถาะเรียกเถาะแล้วแต่คนออกเสียงเนาะ ก็ถือว่าเป็นยันใหญ่ยันโบราณนะคะว่ากันว่าท่านใดนะคะที่สำเร็จยันเถาะนะคะเพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยพุทธคุณถือว่าครอบจักรวาลเลย ซึ่งหลวงพ่อเมียนท่านนะคะเวลาจะเสกหรือว่าจะลงยันเนาะลงยันลงคาถาให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะท่านก็จะส่วนใหญ่เลยส่วนมากเลยจากที่น้องปาเห็นเนี่ยท่านก็จะลงยันเถาะนะคะยันเถาะเนี่ยแหละแล้วก็ณเศรษฐีด้านใต้ท้องเบี้ยนะคะเป็นยันณเศรษฐี นี่เป็นยันณเศรษฐีนะคะ ก็เลเซอร์ว่าหลวงพ่อเมียนแล้วก็มีเลขมีโค้ดนะคะชัดเจนโอ้ยเสียดายเนาะถ้าเป็น999นี่สวยมากเลยน้องปาแกะออกมาเลข9ไหมอะ998หรอ หลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนารามนะคะอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์สายเขมรที่เก่งมากๆหลวงพ่อน่ารักมากๆติดตามกันนะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะรับรองได้เลยว่า พี่ๆหลายๆท่านจะได้บูชาของดีแน่นอนของร้านเกจิมหาเวทนะคะที่จัดสร้าง เพราะว่าปารักและศรัทธาหลวงพ่อมากๆเลยนะคะก็อยากจะมีวัตถุมงคลนะคะที่ เรานะคะ ตั้งใจทำตั้งใจสร้างนะคะแล้วก็ให้หลวงพ่อท่านเสก ก็ติดตามกันนะ มีหลายแบบอยู่นะคะ ก็เตรียมตัวได้เลย เดี๋ยวจะเปิดจองนะคะแล้วก็บางรุ่นบางรายการอาจจะมีให้บูชาเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางเนาะยอดนิยมนะคะกันคุณกันของลมเพลมพัดนะคะหนุนดวงได้ด้วยดวงไม่ดีดวงตกนะคะเบี้ยแก้ช่วยได้นะคะลมเพลมพัดนะคะล้างสิ่งอาถรรพ์สิ่งไม่ดีเบี้ยแก้ช่วยได้พกติดตัวไว้ได้เลยค่ะ ปาอยากแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะคะเราก็เกจิคณาจารย์ที่เสกหลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนารามนะคะ สายเขมรนะคะเป็นมนต์เขมรโบราณนะคะรับรองได้เลยว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะหลวงพ่อเก่งมากเก่งทั้งเรื่องเสน่ห์เมตตาเก่งโหครอบจักรวาลเลยนะคะหลวงพ่อท่านเก่งจริงๆค่ะท่านเป็นเขมรเนาะท่านเป็นเขมรโบราณนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ผิดหวังค่ะอยากให้พี่ๆหลายๆท่านนะคะมีติดตัวเอาไว้บูชากันนะเดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์นะคะช่องทางการติดต่อเอาไว้ใต้คลิปนะคะคอมเมนต์แรกจะปักหมุดเอาไว้ให้พร้อมลิงก์ช่องทางการติดต่อแล้วก็ราคานะคะก็ทางร้านเกจิมหาเวทมีวัตถุมงคลหลากหลายรุ่นมากๆเลยเกือบทุกเกจิคณาจารย์เลยลองติดต่อสอบถามกันมาดูยิ่ง รุ่นของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเมียนนะคะมีเยอะมากๆเลยอยากจะกระซิบบอกว่าใครที่รอขุนแผนเมียมากเตรียมตัวได้เลยนะรุ่นแรกน้องปาเก็บสต็อกนะคะจัดสต็อกนะคะไปรื้อสต็อกเก่ามาตั้งแต่น้องปาเป็นศูนย์จองใหม่ๆนะคะเจอแล้วค่ะอยากได้เดี๋ยวเตรียมตัวได้เลยนะคะเก็บเงินรอไว้ได้เลยนะ รับรองได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมมากๆสำหรับขุนแผนนะคะนารีอุปถัมภ์นะเตรียมตัวได้เลยนี่โอเคค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเบี้ยแก้จนล้างอาถรรพ์ตัดอุปสรรคนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะก็ติดต่อสอบถามนะคะหรือว่าเช่าบูชาได้เลยของพร้อมส่งแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ